แชร์ประสบการณ์ของตัวเองที่ลองไปหารายได้จากหลายแพลตฟอร์มเนาะค่ะเฮ็ดให้รู้ว่าแพลตฟอร์มของ Facebook นี่เพิ่นต้องการปฏิสัมพันธ์หลายกว่าทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ บางคนเฮ็ดคลิปใช้เวลาในการเฮ็ดคลิปมากมาย แต่ว่าบ่มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น ลงคลิปไปแล้วคลิปคุณภาพดีก็ยอดวิวก็ยังสู้คนที่เขามีปฏิสัมพันธ์นำหมู่หลายๆบ่ได้เด้อค่ะเฮ็ดให้รู้เลยค่ะว่าแต่ละแพลตฟอร์มนี่เพิ่นบ่คือกัน ผู้ใดต้องการหาเงินหารายได้ใน Facebook ถือว่าเป็นช่องทางที่หาเงินได้ง่ายกว่าทุกแพลตฟอร์มสำหรับการเฮ็ดคลิปเนาะค่ะสำหรับพี่น้องผู้ใดที่เริ่มต้นใหม่ค่ะ คิดว่ามาถูกทางแล้วให้เฮ็ดคลิปไปในแนวทางของเพิ่นที่เพิ่นมักก็คือการเชิญชวนให้คนได้มาเล่นแพลตฟอร์มเพิ่นหลายๆเพิ่นต้องการแบบนั้น ถ้าเฮ็ดคลิปออกมาในแนวที่แบบว่าบ่สนับสนุนแพลตฟอร์มเพิ่นหรือดึงไปทางอื่น เพิ่นก็จะบ่ค่อยนำส่งคลิปของเราเนาะพี่น้องคนใดที่ลงคลิปสม่ำเสมอนี่เพิ่นมักหลายเด้อค่ะ Facebook นี่มักคนขยันเนาะรุ่งลาวรรณก็ไปแก้ช่องมาช่องเมื่อก่อนนี่ติดแดงมาหลายเพราะว่าบ่มีเวลามาลงคลิปช่องนี้เนาะค่ะไปเฮ็ดไปหาประสบการณ์เว้าง่ายๆเป็นคนมักเรียนรู้ไปหาประสบการณ์หลายๆหม้องมาไปได้หลายบ้านมาก็เลยเฮ็ดให้รู้ว่าแต่ละบ้านนี่เพิ่นก็จะมี เอ ไอ เพิ่นจะบ่คือกันเนาะค่ะเพิ่นมักแบบใดเฮ็ดให้เราเรียนรู้ว่าช่องนี้คันเราจะหากินสร้างรายได้ในช่องบ้านฟ้านี่เราต้องเฮ็ดแบบใดพี่น้องคนใดที่อยากหารายได้ในบ้านฟ้าผู้ใดเริ่มต้นใหม่ให้เอาความสม่ำเสมอความขยันค่ะ และก็การมีปฏิสัมพันธ์ก็มีส่วน แต่ว่าก็ยังบ่สำคัญเท่ากับเราเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปไปในแนวแบบใดที่ เอ ไอ บ้านฟ้าเพิ่นมักก็คือการสร้างรายได้การมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนที่เป็นครีเอเตอร์นำกัน คลิปสไตล์นี้เพิ่นจะนำส่งดีค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่ลองเฮ็ดคลิปใหม่ก็ลองเอาเทคนิคนี้ลองไปใช้เบิ่งเด้อค่ะว่ามันแม่นคือรุ่งลาวรรณบ่เท่าที่เรียนรู้มาคือถ้าเราลงคลิปที่มันบ่อยู่ในบ่อยู่ในการสร้างรายได้นี่คลิปจะไปยากมาก แต่ถ้าเฮ็ดคลิปเฮ็ดโพสต์อิหยังที่มันเกี่ยวกับการหารายได้การเชิญชวน การแนะนำคน การสร้างรายได้ใน Facebook นี่ เอ ไอ เพิ่นก็จะมักเนาะค่ะเพิ่นอยากให้คนมีรายได้เพิ่นอยากให้คนมาเล่นแพลตฟอร์มนี้หลายๆ พี่น้องผู้ใดที่จับทางบ่ถูกก็ลองเฮ็ดคลิปเฮ็ดคอนเทนต์ออกมาประมาณนี้ลองเบิ่งค่ะ อาจจะมียอดวิว อาจจะยอดเหรียญอาจจะวิ่งดีเนาะเท่าที่รุ่งลาวรรณสังเกตเบิ่งแล้วลองเบิ่งแล้วว่าเออแต่ละแพลตฟอร์มนี่เพิ่นมักบ่คือกันก็จับจุดเพิ่นได้ว่าถ้าเราอยากให้คลิปเราวิ่ง หรือว่าเราอยากให้เหรียญเราขึ้นดีเราก็ต้องเฮ็ดคลิปไปคอนเทนต์ไปในสไตล์ของการสร้างรายได้เพิ่นมักแบบนั้นเนาะค่ะ เชิญชวนให้คนมาหารายได้เฮ็ดจั่งใดวิธีการแบบใดที่จะหาเงินช่องทางการสร้างรายได้ด้าน Facebook เฮ็ดคลิปเรียวแบบใดเฮ็ดคลิปคอนเทนต์แบบใดจั่งซี้นะค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าคันคันเราบ่คันเราเฮ็ดคลิปที่สไตล์บ่ถูกกันกับ อัน เอ ไอ เพิ่นมักนี่ เพิ่นก็จะบ่ค่อยนำส่งเรา ต่อให้คลิปนั้นเราไปลงหม้องอื่นยอดวิวมันดีก็จริง แต่ว่าพอมาลงบ้านฟ้านี่ยอดวิวบ่มีก็เป็นไปได้ เพราะว่ามันบ่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่ของคนที่เล่น Facebook เขามักแบบใดจั่งซี้นะคะ คลิปที่เราลงคันมันบ่ตรงกันกับคนส่วนใหญ่ที่เขามักเบิ่งก็คือบ่มียอดวิว เหรียญเราก็จะบ่วิ่ง เพราะว่าเราอาศัยรายได้ในช่องทางนี้ก็คืออาศัยยอดวิวแม่นบ่พี่น้อง ถ้ายอดวิวดีเหรียญมันก็จั่งวิ่ง ก็เลยมาแบ่งปันเพื่อนคนใดที่คิดว่าอยากเฮ็ดหารายได้ก็ต้องสร้างคอนเทนต์ที่ไปในแนวการสร้างรายได้แบบนี้นะคะเฮ็ดจั่งใดที่คนส่วนมากที่เขาต้องการก็คือเขาอยากมาหาเงินในช่องทาง Facebook ถ้าผู้ใดมีแนวทางแบบนี้ก็จะไปได้ดีค่ะ ยอดวิวก็จะดีพร้อมยอดเหรียญก็วิ่งดีค่ะ